ในตอนที่แล้วค่ะเราได้ไปพูดคุยขอพรจากอาจารย์ระพีสาคริกนะคะ แล้วก็ไปขอความรู้แล้วก็กำลังใจจากรุ่นพี่อย่างคุณวิลิตเตชะไพบูลย์มาด้วยค่ะ แล้ววันนี้ล่ะค่ะเราจะมาหาคุณครูค่ะมาฝากตัวเป็นนักเรียนชาวนากับคุณเดชาสิริพัฒน์ที่มูลนิธิข้าวขวัญจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณเดชาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเดชาสิริพัฒน์เป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็จะเรียกว่าเป็นครูสอนวิชาเกษตรอินทรีย์ให้กับชาวนาทั่วประเทศค่ะและตั้งมูลนิธิข้าวขวัญเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วจนกระทั่งตอนนี้นะคะมีนักเรียนชาวนาที่นำความรู้ความคิดเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไปทำกันทั่วประเทศไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของเรามากๆเลยที่จะมาเป็นนักเรียนชาวนาด้วยอีกคนหนึ่งค่ะ มามาฝากตัวเป็นนักเรียนค่ะนักเรียนชาวนาค่ะ
ได้ครับได้
เพราะว่ายังไม่ได้เป็นค่ะจะเป็นค่ะ
ต้องฝึกก่อน
เหรอคะ
ทำนาต้องฝึกฮะ
เรียนได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะ
ดูโหเฮงแล้วรับเลยใช่ไหมคะ
สอนมาเยอะแล้วที่ว่าไม่ได้ชาวนาเนี่ย สอนง่ายกว่าชาวนาอีก
เหรอคะ
ใช่
แล้วจะทำได้ไหมคะ
ถ้าตั้งใจจะได้
โอ้ย
เพราะว่าอยู่ที่ความตั้งใจเพราะว่าการทำนาไม่ยากแต่ว่าถ้าเกิดเรามีความรู้เก่าที่ผิดๆมาก่อนเนี่ยจะยากเพราะว่ากว่าจะลบความเชื่อเก่าไปแล้วก็เอาความรู้ใหม่ใส่ไปเนี่ยเสียเวลาเยอะ
โอ้ถ้างี้ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็
ง่ายฮะเริ่มจากศูนย์จะง่าย
โอ้ถ้าอย่างนั้นฝากฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
ครับ ครับยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณค่ะ ต้องเริ่มยังไงคะถ้าเกิดว่าอุ้มจะลองทำเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเห็นต้นตัวอย่างที่ทำสำเร็จแล้วคุณวิลิตนี่ถือว่าสำเร็จไหมคะลูกศิษย์คนนี้
ได้ฮะได้
แล้วก็ไฟแรงค่ะตอนนี้อยากจะลงมือทำเลย
อ๋อ
คือว่าจริงๆตอนนี้ยังไม่มีที่เลยค่ะ
เหรออ๋อ
ก็ใช่ค่ะ คือต้องเริ่มจากการมีที่ป่ะคะ
อืม ก็ต้องซื้อที่น้อยๆก่อนฮะ
แล้วน้อยนี่แปลงละสักกี่ไร่ยังไงดีคะ
ถ้าเริ่มใหม่ๆเนี่ยที่น้ำมากๆเนี่ยเราดูแลไม่ไหวเพราะเรายังไม่ชำนาญเพราะฉะนั้นการเริ่มจากน้อยๆแล้วก็ให้ชำนาญก่อนเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าเราต้องมีที่อยู่แล้วต้องมีปลูกผักผลไม้แล้วมีที่อยู่อาศัยที่มันเหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
เราก็คิดไปพร้อมกันเลยนาครึ่งไร่จะมีบ้านพื้นที่เท่าไหร่จะมีต้นไม้อยู่ตรงไหนจะมีผักตรงไหนเราก็จะทำทีเดียวพร้อมๆกัน
ได้ค่ะแล้วถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ก่อนที่แถวนี้เขามีขายบ้างไหมคะ
เนี่ยที่เราไม่อยากให้เป็นงั้นก็คือชาวนาเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยากขายที่
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะเขาหนี้สินเยอะชาวนาส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำนาแบบถูกต้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเราจะซื้อที่เนี่ยจะมีชาวนาอยากขายที่เยอะมากเพราะฉะนั้น
อืม
ใครที่อยากเป็นชาวนาตอนนี้จะไม่ยาก
โอ้ย
แต่ชาวนาเองนี่แหละ ทำไงจะเปลี่ยนให้ทำนาที่แบบซื้อนาได้ไม่ใช่ขายนาลูกศิษย์เราทำนาแล้วซื้อนา แต่ชาวนาทั่วไปเนี่ยอยากจะขายนาฉะนั้นถ้าอุ้มมาเป็นลูกศิษย์เราเนี่ยอีกหน่อยก็จะซื้อนาเพิ่มเรื่อยๆขณะที่ชาวนาทั่วไป
<laughs> ยิ่งค่ะ ค่ะ
อยากจะขายนาให้เราเนี่ยปัญหาเป็นแบบนี้
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือซื้อ แบ่งแบ่งเขาดีกว่าเพราะว่าก็ไม่อยากให้ชาวนาไม่มีที่ทำกินนะคะยังไงชาวนาก็ยังที่ดินนี่สำคัญที่สุดในการทำนาไหมคะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่เขาชาวนาเป็นหนี้สินก็เอาที่ดินไปอยู่ในธนาคาร แล้วส่วนใหญ่จะโดนยึด
อืม ค่ะ
ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่โตมากที่เราอยากจะช่วยโดยให้ชาวนาเปลี่ยนจากการทำนาที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ให้ทำงานมีกำไรแล้วก็พึ่งตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียที่นาหรือว่าซื้อที่นาเพิ่มยิ่งดี
แล้วทำนาที่ถูกต้องนี่มันทำไงคะ
คือต้องลดต้นทุนแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสุขภาพตัวเอง แล้วก็ทำนามีคุณภาพ
แล้วแล้วหลักการทำนาธรรมชาติอะค่ะคือเนี่ยตั้งใจว่าจะทำนาอินทรีย์วิถีธรรมชาติอะค่ะ
หลักที่เราสอนก็คือ เราต้องรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยส่วนไหนที่เป็นเป็นศัตรูนะ และส่วนไหนเป็นมิตร เราก็จะลดไอ้ส่วนเป็นศัตรูให้น้อยที่สุดแล้วเราก็จะดูแลว่าถ้าธรรมชาติไม่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งมากนะแต่ถ้าต้องการความช่วยเหลือเราก็ไปช่วยธรรมชาติแต่อย่าไปทำลายสิ่งที่ธรรมชาติเขาดีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้หลักการใหญ่ๆแต่ชาวนาทั่วไปเนี่ยไปทำลายธรรมชาติที่ดีแล้วก็ไปเอาสิ่งที่ทำลายธรรมชาติมาใส่
ค่ะ
แล้วตัวเองต้องทำงานทุกอย่างเลยซึ่ง้ทำแทนธรรมชาติไม่ได้ระบบที่ชาวนาเชื่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
โอ
การผลักดันของกลุ่มที่ได้ประโยชน์เช่นเขาอยากจะขายปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงเขาก็โฆษณามากๆนี่ชาวนาก็ฟังโฆษณาแล้วก็เชื่อ
อืม ค่ะ
นี่พอเชื่อแล้วทุกคนทำแบบนี้หมดเนี่ย เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้เป็นเรื่องแปลกฉะนั้นก็กลายเป็นค่านิยมว่าถ้าทำถูกต้องต้องทำแบบนี้แหละ ทุกคนล้มเหลวก็ล้มเหลวเหมือนกันคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
ทั้งที่มันผิดปกตินะแต่ผิดปกติจนจนเป็นปกติไปแล้วอะ คนเป็นหนี้เนี่ยผิดปกตินะแต่ทุกคนเป็นหนี้หมดเลยเนี่ยเขาคิดว่าคนไม่เป็นหนี้เนี่ยผิดปกติคนเป็นหนี้คือปกติ
อืม ใช่ค่ะ เป็นผิดเพี้ยนไปหมดเหมือนฤดูกาลมันเพี้ยนนะคะคือคนก็เพี้ยนไปด้วยค่ะ
ยากมาก ใช่ ทีนี้เรามาทำแบบถูกต้องเนี่ยได้ผล
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่มองว่าเราเนี่ยเป็นคนแปลกเป็นคนบ้าคนอะไรที่ทำไม่เหมือนคนอื่นเขา
แล้วทั้งนั้นที่มันดีอะค่ะแล้วทำไมเกษตรกรประเทศนี้ไม่ทำนาแบบนี้อะคะ
ก็เพราะว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเสนอให้ทำแบบที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ทำแบบนั้นด้วย ดังนั้นก็กลายเป็นว่าเขาได้ยินแต่เรื่องไม่ถูกต้องตลอดแล้วก็คนทั่วไปก็ทำเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ยก็เลยกลายเป็นของปกติไปไอ้นี่มันเป็น
แต่ว่า
วิถีของสังคมเป็นแบบนั้น
เนี่ยแหละค่ะเราก็เลยจะทำสิ่งที่ถูกต้องให้ดูค่ะ เสร็จแล้วจะต้องมีข้าวกินให้ได้นะคะที่ปลูกจากมืออุ้มเองนะคะ
ไม่ยากหรอกคุณวิลิตเนี่ย สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยแกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ไปทำนานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอทำนาได้แล้วฤดูแรกเนี่ยเป็นข้าวที่ผมให้ไปนั่นแหละ แต่ว่าเป็นข้าวที่แข็งนะไม่นิ่มไม่หอมหรอกแกบอกผมว่าเดี๋ยวนี้แกมีข้าวที่อร่อยสุดในโลกกินแล้วผมก็ไปเยี่ยมแกบอกอยากจะกินข้าวอร่อยสุดในโลกนะปรากฏเป็นข้าวพันธุ์ของผมที่ให้แกไปนั่นแหละมันแข็งมันไม่มีความนิ่มเลยหรอก แต่ความอร่อยมันเกิดจากว่าเราเนี่ย ไปทำสิ่งที่แบบคิดว่ายากที่สุดสำเร็จนะแล้วก็ได้บริโภคสิ่งที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงเราเป็นครั้งแรกเนี่ยนะ
คือว่าตอนนี้มันแบบใจมันฮึกเหิมมากค่ะอยากอยากจะทำตลอดเวลาเลยมีอะไรจะเตือนไหมคะเพราะว่าคือมาอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบอยากจะลงนาแล้วอยากจะตกกล้าดำนา
คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียไอ้ความที่เราต้องการทำเรื่องดีๆเนี่ยข้อดีก็คือสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าฉันทะก็คือความชอบความ
ค่ะ
รักในงานที่อยากทำเนี่ยเป็นข้อแรกของอิทธิบาทสี่ก็คือทำอะไรสำเร็จเนี่ยต้องเกิดจากฉันทะก่อนฉันทะอย่างเดียวไม่พอมันต้องวิริยะก็คือทำอะไรเนี่ยต้องทำต่อเนื่องทำอย่างไม่ขาดตอนแล้วก็ไม่ยอมเหน็ดเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
และจิตตะก็คือต้องคิดตลอดเวลาไปไหนก็อย่าไปลืมเรื่องนี้ก็คือคิดถึงเรื่องเนี้ย คือเอาใจใส่กับเขานั่นแหละตลอดเวลาและสุดท้ายวิมังสาคือบางประเมินด้วยว่าเราทำมาแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือว่าดีตรงไหนเราควรจะทำอะไรเพิ่มหรือลดอะไรเนี่ยสี่อย่างเนี่ยสำเร็จแน่นอน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะนี่จะจำไว้ในใจเลยค่ะ
เราต้องใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่า
จากนี้ไป
เอาง่ายๆการทำนาธรรมชาติเนี่ยไม่มีตัวช่วยต้องใช้ธรรมชาติเป็นหลักนะเราต้องเข้าใจธรรมชาติจริงๆเราก็ต้องใช้ความสามารถของเราเนี่ยให้ปรับเข้ากับธรรมชาติให้ได้ ครั้งแรกครั้งที่สองอาจจะขลุกขลักเพราะว่าไม่มีตัวช่วยเรายังเข้าใจธรรมชาติไม่ดีพอเนี่ยเราก็ต้องยอมนิดหน่อยก่อนแล้วก็จนกระทั่งเราเข้าใจเนี่ยก็ขี่เป็นจักรยานนั่นแหละก็คือ
ค่ะ
ปล่อยมือก็ได้ยกล้ออะไรก็ได้หมดแล้วตอนหลังอาศัยความชำนาญ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ค่ะหนึ่งความคาดหวังไม่มีค่ะพร้อมพร้อมล้มเหลวค่ะนี่มาด้วยความคือแย่ที่สุดเลยก็จบรายการนี้เราอาจจะไม่มีข้าวกิน
มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก
แต่ว่า ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำจาก ความฝันอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้ทำจากว่าไม่มีอะไรเลย เรามีคนอย่าง คุณวิริศเป็นตัวอย่างแล้วนะ
ค่ะ
มีข้าวขวัญเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้แล้วและมีชาวนาที่เป็นลูกศิษย์แล้วเนี่ยอีกเป็นร้อยเป็นพันที่สามารถจะเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเราได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราทำ แบบ มีหลักประกันว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในความฝันหรอกมันเป็นความจริงเพียงแต่ว่าเราจะมาเริ่มทำทีหลังเขาเราก็ต้องอาศัยความสำเร็จของคนรุ่นแรกๆเนี่ยมันเป็นฐานของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นฐานพวกนี้จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้นง่ายมาก
ค่ะ แต่ว่าก็อยากจะบอกแบบ พี่น้องพ่อแม่เกษตรกรว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนเมืองที่จะมาแย่งอาชีพเกษตรกรนะคะคือว่า แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานเกษตรกรเองอาจจะไม่ทำนาอุ้มไม่ใช่พ่อแม่ไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่ว่าก็อยากจะมารับช่วงต่อแล้วทำให้มัน ให้มันดีขึ้นแล้วก็ชาวนาก็ มีวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นหนี้อะค่ะคือนี่คือความตั้งใจ
อาชีพชาวนาเป็นเป็นอาชีพที่ไม่มีการแข่งแย่งแข่งขันนะไม่ใช่เพราะว่าถ้าคนเป็นชาวนาเยอะเนี่ยชาวนา ที่เหลือเนี่ยก็จะหมดอาชีพไปมันเป็นอาชีพที่ไม่ได้แบบแคบขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการทำนาเนี่ยมันเป็นการสร้างอาหารซึ่งขายเมืองไทยจนไม่มีจะที่จะซื้อแล้วเราไปขายทั่วโลกเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่า ทั้งโลกเนี่ยมีประเทศทำนาจริงไม่ถึงสิบประเทศที่จะขายข้าวได้แต่คนจะกินเนี่ยต้องเป็นเกือบสองร้อยประเทศเพราะฉะนั้นมันไม่มีข้อจำกัด
โอ้
มันอยู่ที่เราเนี่ยจะผลิตได้เท่าไหร่เท่านั้นเอง
ค่ะ
คือจริงๆมันเป็น ปัจจัยตัวเราเนี่ยเป็นตัวตั้งไม่ได้ปัจจัยภายนอกไอ้เรื่องทำนานี่นะคนที่ทำนาล้มเหลวเนี่ยเกิดจากปัจจัยตัวเองภายในเป็นตัวตั้งไม่ใช่ว่าไม่มีตลาดหรือว่าทำแล้วขายไม่ได้หรือว่าไม่มีความต้องการไม่ใช่เลยเรื่องข้าวเนี่ยเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่
อื ม อ๋อ คือผิดตั้งแต่เริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะคือถ้าเกิดว่าเริ่มเริ่มแรกผิดที่เหลือผลมันก็
ฮะ พอเริ่ม
มันก็ไม่ถูก
ไปเชื่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเวลาไปทำก็ไม่ถูกต้องไปด้วย แล้วพอได้รับ ความล้มเหลวเนี่ย เขาก็กลับคิดไม่ออกก็กลายเป็นว่าไปโทษ ภายนอกอ่ะซึ่งมันไม่ใช่เขาก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่ายังหาต้นตอของปัญหาไม่เจอก็คือสมุทัยไม่เจอเขารู้ว่าทุกข์มีแล้วแต่ว่าสมุทัยหาไม่เจอ เพราะนั้นเขาจะหามรรคไม่เจอก็คือหาทางออกไม่เจอ
โอ้ค่ะ
มันต้องคือที่พูดเนี่ยเพื่อใจง่ายก็คืออริยสัจสี่เนี่ยจะเห็นชัดว่าจริงๆปัญหาในโลกเนี่ยถ้ามาปรับเข้ากับอริยสัจสี่ของพระเจ้าเนี่ยมันปรับได้หมดเลย
ตอนนี้ เหมือนกับมีปัจจัยหลายอย่างเกิดขึ้นภายในแล้วค่ะและแล้วทำยังไงต่อไปดีคะหนทางไปสู่ เป้าหมายของอุ้มนี่จะเริ่มจากอะไรต่อไปดีคะ
การทำนาเราเป้าหมายเพื่อชีวิตที่ดีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อความมั่นคงทางอาหารเพื่อจะฟื้นฟูวิถีชีวิตของชาวนาที่ถูกต้องเนี่ย เราเห็นชัดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปแสวงหาตัวตัว คำตอบก็คืออาจจะเป็นโน้ตฮาวเรื่องเทคนิคอาจจะเป็นคนที่ทำวิถีชีวิตนั้นได้อาจจะเป็นชุมชนที่ทำได้หรือว่าองค์ความรู้ ก็นำไปสู่ความปฏิบัติอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าความรู้ปฏิบัติเนี่ยมันต่อเนื่องกันถ้าเราปฏิบัติโดยไม่รู้เนี่ยเราก็ล้มเหลวแต่ถ้ารู้แล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาแล้วพอ
ค่ะ
ปฏิบัติได้แล้วก็ต้อง หาความรู้ให้มากขึ้น ปฏิบัติได้ดีขึ้นมันจะกลับไปกลับมาฉะนั้นถ้าเรามอง้สุดท้ายแล้วการทำนาที่ถูกต้องเนี่ยคือการปฏิบัติธรรม
โอ ปฏิบัติธรรมชาติ
ใช่ ก็ธรรมะทั้งหลายเนี่ยก็คือธรรมชาติกับกฎธรรมชาติแล้วก็หน้าที่ธรรมชาติแล้วก็ผลตอบแทนธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ทำถูกต้องเนี่ยเป็นธรรมะในศาสนาพุทธทั้งหมด
ไปดูที่เลยนะคะ
ได้ไปดูที่ก็ได้ หาซื้อที่แถวเนี้ยมีเยอะแยะแต่ว่า
อ่า
ถ้าจะเอาน้อยๆเนี่ยก็จะหาง่ายกว่าพื้นที่ใหญ่
เนี่ยค่ะจะมาลงหลักปักฐานแถวนี้แล้วค่ะ
ได้ครับยินดีเลยเพราะว่าเราอยากจะเอา คนที่มีความตั้งใจมาอยู่ใกล้ๆกันจะได้แพร่ขยายความคิดให้มากๆขึ้นไป
ค่ะค่ะ
<laughs>
หนังสือคติความเชื่อและประเพณีเกี่ยวกับการสร้างเรือนโดยพลูหลวงหรือนอน้ำปากน้ำบอกว่าการหาพื้นที่ในการปลูกเรือนและทำที่อยู่อาศัยนะคะจะต้องเลือกสรรที่ที่เป็นสิริมงคลก็คือที่ที่มีทำเลดีได้ลักษณะมีปริมณฑลโดยรอบเป็นมงคล ที่ที่มีลักษณะเป็นสิริมงคลประกอบด้วยที่ดินหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งที่ดินรูปสี่เหลี่ยมสี่มุมไม่มีมุมตัด สองที่ดินเป็นรูปวงกลมดั่งดวงจันทร์วันเพ็ญ สามที่ดินเป็นรูปครึ่งดวงเดือนหรือผลมะนาวตัดสองหรือไข่ตัดสอง และสี่ที่ดินมีลักษณะดังกางเกงคือด้านกว้างด้านใดด้านหนึ่ง